สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกๆท่านครับ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อนี้ผมกะเดินทางมากับน้องอามครับท่านผู้ชม มาขอโชคลาภอยู่ศาลปู่หอคำครับข้างๆศาลนี่กะเพิ่นกะเฮ็ดให้เฮ็ดหน้ากันเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่อยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมเบิงโอ้เขาก็งามครับช่วงนี้ฝนก็ตกครับ เขาเขียวดีอยู่ครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวจังไดไปขอโชคลาภกันอยู่ศาลปู่หอคำครับท่านผู้ชมไปโอ้ศาลปู่หอคำครับท่านผู้ชม นี่ครับผมน้องอามเขาไปก่อนนะครับ โอ้ศาลเป็นงามอีหลีครับท่านผู้ชมศาลปู่หอคำครับนี่ไปมาหอดก่อนเลยน้องอามหวัดดี
สวัสดีครับผม
ไปเดี๋ยวมาจุดธูปจุดเทียนไหวกันครับท่านครับท่านผู้ชมโอ้เว้ากะบ่ไหลบ่เลือนเป็นติดติดขัดๆจังไดดอกท่านผู้ชม
ว้ายไปนั่งเลยพ่ะ อืม แมนอยู่
กับปู่หอคำ
นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม
ครับผม สวัสดีนะครับ
วันนี้มาตามต่อเนาะกับศาลปู่หอคำครับวันนี้มากับน้องอามสองคนเพราะว่าพ่อต้องรอเราก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
ครับผมถูกต้องครับ ท่านผู้ชม ผมขออนุญาตนั่งขัดตมาดเด้อเพราะว่า หัวเขานี่มันมันถือหินไหมมันถือหินมันเจ็บหมองหัวเขามันมันเน็กก็ได้
โอ้เน็กเน็กบ่ได้ครับท่านผู้ชมเน็กบ่ได้
เพราะว่าผม ผม เขาใส่ขาสั่นมาก
โอ้
นั่นนะครับ
โอเค
มากราบไหว้บอกกล่าวปู่นะครับ ผมท่านผู้ชมนะ
โอ้บ่ได้มาหาปูนี่ก็โดนเลยเนาะ
โอ้โดนเลยเด้นะกวน
โดนจนจำบ่ได้ครับท่านผู้ชมปูหอคำเนี่ย
โดนเติบ เติบจริงๆนะท่านผู้ชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมนะท่านผู้ชมนะอ้าว
อ้าว
พอท้องแรกท่านผู้ชม
เอาพ่อขายก๋วยเตี๋ยวเรามาเลย
ยางมาเลย
จอดรถเรามาเลยบัดนี้
กวนยางไปไหน
โอ้
นะครับ ผมนะท่านผู้ชม
พ่อหวัดดีป้า
อ่าคือเห็นเปิดเพลงอยู่
กำลังเว่าหาอยู่บางหัน
คือขายมาเร็วเนี่ย
หมดแล้ว
แสดงว่าเอารถมาจอดเราก็มาพี่เลยตัวกัน
มามานี่เลย
นี่หยังคือยันบ่อ่ะ
โอ้ดีแล้วครับท่านผู้ชม
ขายดีดี
โชค โชคดีแล้ว
ขายดีไหม
ขายดีจนหมดตะ
ขายดี
เอ้า
ขายหมด
ถ้าว่าขายดี แล้ว A B C มันไปไหน
A B พ่อบ่หูพ่ออ่านบ่ออก
เอา A B C ไปไหนเอา
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชม
โอ
สวัสดีครับ
้
หลังจากไม่ได้เข้ากล้องเพื่อนเพื่อนอยากเข้ากล้องกันแล้วเราไม่ได้เข้ากล้องเดินเลยแล้วเลย
ขายก๋วยเตี๋ยวมาบางหันโอ อ้ยลูกลูกค้ามัน
เอ้ยผมต้องรอ
ของพอต้องแลคือเสียบเถอะบ่นะ
เสียบปะ
มืออื่นมาอีกเรื่องพอนะ
เอาเสียบบ่เสียบได้แต่ท่านผู้ชมทางช่องพ่นน่ะเพิ่นการันตีเด้
โอ้ ผมการันตีให้เลย
การันตี
ถ้าว่าบ่แซ่บนี่สิลงโทษผมยังไงผมก็ยอม
เขาวางเลยปะถามว่าบ่แซ่บปะไอ้คนไอ้คนกินเนี่ยเขาแก่งบ่แซ่บที่จริงแซ่บเลยจะอย่างที่โลกโทษครับผมมัดคือตีใจโอ้ยโดน
นี่ ทำ
โดน
ถ้าว่าบ่แซ่บอีหลีนะแต่ว่าผมบอกว่าก๋วยเตี๋ยวพอต้องรอแซ่บถ้า
เออ
FC มากินบ่แซ่บสิเอาผมไปปูยี่ปูย่าไม่ยังผมก็ยอม ผมการันตี
โว้ย
ผมการันตีเลย
เนาะพ่อเนาะก๋วยเตี๋ยวพ่อ
แม่น
อืม
เอาหาไม่ขีด ไม่ขีดอุด
นี่ดิ โอ้ยแล้วท่านผู้ชมจำไว้เด้อ
กล้าเอาร่างกายเขาแลกขนาดนั้นเลยท่านผู้ชม
ป๊าด
โอ้
สาวๆทันใด
ต้องลองมากินเบิ่งเด้อ
ไฟเนาะ ไฟมันนำหมดโอ้ยนี่อยู่
ที่เว่าเพราะว่ามั่นใจว่าก๋วยเตี๋ยว
เมียน ท่านผู้ชม
ก๋วยเตี๋ยวพ่อต้องรอแสบอีหลี
เมียนพอตลอดทำอร่อยจริงๆครับ
ที่ที่ที่ผมกล้าเว้านี่บ่ซั่นบ่ซั่นบ่กล้าเว้าได้เต็มปากเต็มคำเนี่ยผมไปกินมาเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยจะสิว่าจะสิยกให้ความดีความชอบก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
ให้ยัง
ถ้าพอท้องรอหลายโหบ่
แซ่บอีหลี
ฮะ
เอาวางให้เอาวาง
เบื้องหลังคือใครรู้หรือเปล่าก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนี่
คือ ผู้ปิดทองหลังพระ
เบื้องหลังคือใครที่ที่แซ่บๆนี่ เบื้องหลังลูกชาย
โอ้
ตบมือตบมือ
ย
อืม
อ้าวไอ้ตบมือก๋วยเตี๋ยวเหรอ่ะ
คือ ตบมือให้ปู่จะกินก๋วยเตี๋ยวด้วย
อ๋อ
คือนี่แหละ เบื้องหลังที่ทำให้พ่อไปขายครับ
อืม คือพูดง่ายๆนะครับท่านผู้ชม
อืมเบื้องเบื้องหลังหนุ่มอาร์มสูตรหนุ่มอาร์มครับ
ก็คือ ไม่อยากให้พ่อเหนื่อยเนาะให้แกเนี่ย แต่งตัวออกมาขายของอย่างเดียว
อ๋อ
คือผมเป็นคนปรุงหมด
หนุ่มอาร์มจัดให้ทุกอย่างครับ
เป็นคนปรุงหมด เป็นคนไปซื้อของลงทุนให้หมด ให้พ่อหลอขายอย่างเดียวนะครับ อ่า คือผู้ปิดทองหลังพระนะ
ขอบคุณลูกด้วยที่ทำให้พ่อเหนื่อยนิด
อืม แล้วก็ก็ต้องขอขอบคุณช่องอำพลด้วยนะ เพราะว่าถ้าไม่กระตือรือร้นในทางที่จะยากอยากให้ขายของเนี่ย ก็ไม่
อืม
ก็ไม่ได้มีทุกวันนี้เลยท่านผู้ชม
อ๋อจักหน้อยนึงก็ได้บ่ได้ว่ากัน สรุปแล้วก็มีส่วนร่วมอยู่ครับท่านผู้ชม
ส่วนรวมอันเดียวกันนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเนาะเออบางหันขอว่าจะมาขอกันสองคนเดเออว่า
ๆสามมา
อืม
พ่อมานำโอ้
สามมา
สามพลังรวมพลังกันสามคนครับท่านผู้ชม
แล้วกันเออนั่งแล้วนั่งอย่างนี้
โอ้เสียเสื้อมาใหม่สีเขียวมันคือขับแห้งแท้
ทุกมือนี่อ่า มากันสามหนุ่มสามหนุ่มแล้วคนละไซส์เลยนะ เสื้อคนละสีเลยนะเนี่ย
อืม คนละสีครับท่านผู้ชม
มานั่งกัน วันนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวกูทำเพลงเลขเลย
เนี่ย
เดี๋ยวก่อนเบิ้งเห็นเสาดำปะ
เออปู่เอ้ย
เลขยังเอา หก
บ่ได้มาหาโดนหรอก
หกหนึ่งเจ็ดหรือหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดนี่
สามตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ยรางวัลที่หนึ่ง
เห็นปะ เดี๋ยวเบิ้ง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 ให้ดี เดี๋ยวเดี๋ยว
แมน
เดี๋ยวสิให้ท่านผู้ชมมันเบิ่งดีกว่า
หกหนึ่งเจ็ดตัวนั้นน้องอาม
แม่นวะอ่า
นี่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 หกหนึ่งเจ็ด
แม่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะครับ
ชัดเจนเลย
ผมนะเดี๋ยวไปดู
แมน
นะครับ
มาจุดจุดจุดเทียนไว้ครับ
เอาพ่อเอาทูบทูบพ่อ
แต่ว่าพ่อเห็นหาหก
อืม
บึง
หมายบางหันคือกาถ่าย FC มากินก๋วยเตี๋ยวพอแต่ห้าก็บ่
อันใด
อืม
มั่นใจเด้
มาโลด
ย่าน
สิเฮ็ดให้กิน
ว่าไง ย่านเปลืองโตว่ะที่ไหน
ย่านเสียโตไหม
มาโลด
แซ่บอีหลีท่านผู้ชมผมกล้าบอกเลยว่า
ประแมนที่จริงอันถึงบอกว่า FC เพิ่นแซบอยู่แต่เพิ่นแกล้งว่าบ่แซบล่ะ
หืมขึ้น
มันต้องแซ่บแหม เอาความจริงมาเว้ากันไหมท่านผู้ชม
เอ้าก็ความจริงไงนั่นสินะถ้าก็แบบมันคือจริงก็ก๋วยเตี๋ยวมันแซ่บแหละถ้าถ้าเขามักรสชาติแบบว่า เป็นรสชาติของเขาไหม
คันคันเพิ่นมาซีมอยู่นี่คันเพิ่นว่าบ่แซ่บสิบ่ให้เพิ่นกลับบ้าน
เออ วางไปหนึ่ง
โอ้โอ้สิเฮ็ดอิหยังพ่อ
ก็สิให้เพิ่นนอนพักอยู่บ้านนุ่มอามนี่แหละ
จนก็ที่ซิบแสบป่ะ
จนว่าสิแซ่บ
แมน
อืมโอ้โหนะครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมากราบไหว้ขอพรบอกกล่าว เจ้าปู่หอคำไปพร้อม ๆ กันนะครับผมนะ
คุยกันม่วนๆเด้อท่านผู้ชมจะ
โอเคครับผม อืม
วางสันจังซี่จะคุยกันม่วนๆไป
เอานุ่มอามว่าโลด
สาธุเด้ อเจ้าปู่หอคำเด้อผู้ขาลูกหลานนี่แหละนุ่มอามคนเดิมพ่อทองรอช่อง a'mpon channel เด้อปู่เด้อมือนี้มาขอโชคขอลาภของงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ 2565 นี้เด้อปู่เด้ออ่า ขออยากได้สามตัวตรงแหมเด้อปู่เพราะว่าบ่ได้มาหาปู่นี่โดนแล้วดิก็โดนเติบอยู่เดี๋ยวนั้นนะวะนะ
ก๋วยเตี๋ยวก็สิเฮ็ดไม่กิน
โดน
อืม
ไม่ไม่ให้กินก๋วยเตี๋ยวสองสามถ้วยเลยเอาไม่ให้เพิ่นกินให้
แมน
โอ้
พี่นี่ล่ะตัวแรก
อืม
ขอสามตัวเด้อปูหอค่ำเอ้ย
ครับปู
สิเห็นแบบใดก็
เมียนเอา
นิมิตแต่เห็นโลดหรือสิจับให้เบิ่งเห็นชัดๆจังๆหม้องใดก็จัดมาโลดเด้อปู่เด้อ
อืม แมน เอาแบบคักๆเดี๋ยวนะปู
แม่น
ให้เพิ่นได้ฮือห้าให้เพิ่นได้ ซื้อเสียงปูโด่งดังให้ออกข้าวดังๆคุณ
ให้
จัดมาสามตัวตรงๆโลด
ให้ FC เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินแหน่จะแม่นลำบากหลายช่วงเนี่ย
ครับ ครับ
สิได้มีเงินมีทองใช้จ่ายในครอบครัว
อืม
สิบ่ได้ลำบากอีกต่อไปจั่งใดปู่ก็ขอปู่เด้องวดนี้
ครับ
ให้มาโลดเด้อปู่เด้อ
ให้เอาข้าวช่องเปียเลยเด้อปู
อืมสามโตตรงๆสาธุ
สาธุ อืมไปมันรับผู้ชมได้ไปไหวมีคน
โอ้กระถางถูกเพิ่นอยู่พี่ต้องอ้อมไป
ก็ไปว่าเป็นหยังปักเลย
โอ้โหพ่อมันแก่นเหลือเกิน่
แม ทำไมได้ใจอย่างนี้พ่อใหญ่หอคำ
อืมเพิ่นให้อยุพ่อ
สุดยอดเห็นปะ
เพิ่นให้โชคให้ลาบแน่นอน บอกไว้เลยเด้อท่านผู้ชม
เห็นไหมของแท้
คือปูนเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เด้
ของแท้
มาท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ ผมจะเขย่า CMC เองนะครับ อ่า เพราะว่าวันนี้ตั้งใจมาขอ อ่า
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมนี่ละหมากสมห้อง
เอาหมักส้มโฮงเหรอ
เห็นไหมตัวสามใหญ่ไหม
เออเนี่ยกูเอามาเบิ่งกันนะเฮ้ยเห็นสามเก้า
เห็นไหมเออเห็นไหม
เห็นสามเก้า
สามตัวมาเลอเลย นี่แหละ
สามเก้าวะ
เออ
เบิ่ง
แต่สามมาชัด
อ๋อคล้ายๆคล้ายๆสามเก้าเดี๋ยว FC เบิ่งกันเดียวกัน
เออสามนี่ชัดมาก
ก็จะเบิ่งเบิ่งจริงเบิ่งหกสามเลยหกสามนี่ศูนย์
เออเหลียไปเห็นพอดีเลย
นี่สาม
อืม
เห็นวะ
อืม
แต่ว่าเลขเสาสาร
นะครับ
เออ
เสาสารเก่านี่ก็ชัดคัก
ปุ่มเดียวมีปุ่มเดียวมีสามหมากหนึ่งสองสาม
แม่น เดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยมาดูตรงนี้เพราะว่าเห็นชัดเลย
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมขอเขย่า CMC ก่อนนะครับผมนะตรงนะปูดูเด้อ
อืมไม่แรกครับท่านผู้ชม
ไม่ครับ
หมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้าครับ
เก้า
หมายเลขเก้าครับหมายแรก
เก้าครับผม
เก้า
หมายเลขเก้าครับ
พอปูมันเป็นผู้เฒ่า
อ่า โอ
เก้าผู้เฒ่าต้องเก้า
้ แม่นครับ
เอาขึ้นออกเร็วเดี๋ยวนะอ้วน
ว่ามันปูสไหนอีหลีติ
เพิ่นใจฮ้อนเพิ่นใจฮ้อน
เอา
หมายเลขเจ็ดครับ หมายที่สอง
หมายเลขเจ็ดครับผม
ไม่ได้เก็ต
หมายเลขเจ็ดครับ หมายที่สอง
อืม
เจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเก็ตแม่สวยมากโอ้หน้าผากเพิ่นเห็นบ่มียันมีเห็นบ่มีห้อย
เก้าเจ็ด เนี่ย
เก้าเจ็ดห้า
คือสิฮู้อยู่นี่
ห่วยมันก็ติดทวงแม่นแต่เนาะ
คือสิฮู้ล่วงหน้า
ท่องท่องไปทั้งนั้น
อ้าว เลขหายหนี
ไปเบิ่ง
เอาหาที่นี้ท่านผู้ชมห้าจริงๆ
เอาแล้วงานนี่ เก้า
เก้าเจ็ดห้า
โอ้สวยมากเว้ย
เก้าเจ็ดห้า
เออ
หมายเลขห้าครับเก้าเจ็ดห้า
โอ้มือเพิ่นบ่เฮา
เก้าเจ็ดห้าครับ โอ้
โอ้มือเพิ่นนะ
ปูหายแล้วครับ ปูหายแล้วครับคุณผู้ชม
อ่ะเก้าเจ็ดห้าอันนี้รับตาซุ่มเอาได้เนี่ย <laughs> อ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูหมากส้มโฮงกันว่าจะเป็นยังไงที่แบบว่าเห็นชัดๆเนี่ย
กับเลขเสาสารหลังเก่า
โอเคป่ะแล้วก็ดูเลขทูบแล้วก็กลับเลย
เออแล้วก็กลับ
โอเคครับท่านผู้ชม
โอเคครับผมไปครับ
ไปเดี๋ยวไปดูกัน
ผมนะ
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งนั่นน้องอามเนาะช่วงนี้ก็เบิ่งพ่อต้องรอเพิ่น
นี่ นี่
โอ้เห็นรอยยิ้มพ่อต้องรอขายก๋วยเตี๋ยวหมดนะ
โอ้ยดีใจดีใจ
มีความสุขหลายเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ดีใจสุดๆความฝัน
เลขท้ายนี่นี่มีศูนย์ มีหกมีสาม
สามสิบกว่าปี
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
อยากสิได้
ศูนย์
อืม
ได้ได้เพื่อความฝันแล้ว
เก้าสามศูนย์หกสาม
ของที่ตัวเองต้องการมัก
นะครับ
โอ้น้องอามเลขคักๆตัวนั่นแหม
เลขข้างๆหมายความว่านี่หลีศูนย์หกสามศูนย์เก้าสามก็ได้
โอ้
ครับ
หน่วยบักสมห่วงตั้งแต่สมัยมาขอเพิ่นก็ให้อยู่เด้
อืม อืม
เอา
เนี่ยแม่นบ่น้องอามนี่
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้มา
ตั้งตั้งไว้
เดี๋ยวได้ท่านผู้ชมเด้อ
เห็นแล้วตั้งไว้ตั้งไว้เบิ้งท่าน้ผู้ชมครับท่านผู้ชม
โอ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
นี่ครับผมท่านผู้ชมศูนย์หกสามนะกวน
ศูนย์
หก
หกสาม
สาม เนี่ย
เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสามไม่ดีท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อ
แมน เห็นชัดเลยนะคนนะที่บอกบอกอืม
นี่ครับหน่วยบักสมห้องให้โชค
อืม
อยู่ศาลปู่หอคำเฮา
แมนครับ ที่จริงของเขาเก่าตัวเดียวกันเด้
ตัวเดียวกันของเก่า
หกกับเก้าตัวเดียวกันกับ
แมน
ศูนย์เก้าสามศูนย์หกสามเท่ากัน
แมนถูกต้องครับผม
อืม
ชัดไหมท่านผู้ชม ชัดมาก ๆ นะ คือเอาตรงๆเด้อเรียกบอกสมห้องนะควรเคยให้เขาสามโตวตรงมาแล้วนะ
อืม
เอออีหลีเลยนะควันช่วงนั้นนะพอเนาะ
แม่น
ที่ออกครั้งๆเนาะ
เออ
สามตัวตรง
ที่เขามาขอเนาะ
อืม เพราะว่า เอ่อ
ที่ศูนย์หาหนึ่งขึ้นหนึ่งหาหนึ่งศูนย์หาหนึ่งถามตัวตรงๆเลยป่ะ
เมนเมนเมนสามตัวตรงๆเลยนะกวนช่วงนั้น
เออ
อื
เลขขึ้นจานพร้อมเนาะ
อย่างคักเออ
ม
เมน
ตรง
ไปโอเคท่านผู้ชม
หน่วยบักสมห้องครับ
นะครับ อ่ะเอาตามนั้นแหละกับเลขบอกส้มโฮงนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูเลขเสานะกวนที่ไหน
เบิ่งเลขเสาแล้วท่านผู้ชมบัดนี้
เอ้านะกวน
นี่ ชัดๆเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหันหน้ามาก่อนเลขเสาแล้วเลขอาทิตย์ไปใส่จันทร์อังคาร
อาทิตย์ มื้ออื่น
อาทิตย์กับมืออื่นโต๊ะประธานนอน
เอาอันนี้เลขเสาอยู่ปะ
แมน
เลขเสา
โอโอ
เลขเสาสารหลังเก่า
เอ้า สมซื่อตั้งแต่เลขเสาอีหลี
แมนครับท่านผู้ชมเบิ่งเอานี่
อืม แต่แต่ไหนกวนไปเบิ่งกันนะ
เอาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งกันนะเดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบิ่งเด็กทุกคนโคตรตรงเลย
โอ้ ว
นักวนโคตรตรงเลยนักวนสามเก้าสอง
เอาแล้วบาดงานนี่เห็นบ่
อ้าว
สามเก้าสองท่านผู้ชมเอ้ย
ได้ยินพอเว้าตั้งที่แรกว่า
นักวน
สามมาพอนะ
นั่นละนั่นละบัดที่นี่เอาบัดที่นี่
งานนี่
สามเก้าสอง
คือเว้าแม่น
สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ สุดยอด ปูไห่แน่นอนงวดนี่แหละท่านผู้ชมเอ้ยอืม
ป๊าด
นักกวนสามเก้าสองเป็นไดเป็นได
ผมมาอึ้งแต่ท่านผู้ชม สามเก้าสองชัดๆเลย
อืม
เก้าสอง
ท่านผู้ชมสามเก้าสองนะกวนตรงตรงๆปาดบัดทีนี้เฮ็ดจังใดเนาะที่นักวนเฮา
ตรงกับเลขสมห้องด้วยกัน
แมนบักสมห้องก็เห็นหกสามสามหก
แมน
ของเขาก็เดียวกัน
แมน
เห็นเลขจานปะ
อ๋อ
หาทุนปะ
ไปหมองใดก็มีแต่เลขแต่ท่านผู้ชมเอ้ย
เดี๋ยวตรงนี้นะท่านผู้ชมนะอ่า เป็นท่านผู้ชมเป็นนะ
มันเลขตัวใดล่ะท่านผู้ชมนี่
อ่าเบิ้งเด้อคล้ายๆเป็นหาศูนย์
บ่หาศูนย์กับสามศูนย์น่ะเนาะ
หาศูนย์กับคัก
หาเลยเป็นบ่
เบิ้งเอาให้เบิ้งเบิ้งได้ดีได้อเดี๋ยวคนตั้งกล้องซื้อตั้งกล้องแล้วเบิ้งเด้อหาปะนี่ นี่ หาปะ
โอ้แม่นอีหลีท่านผู้ชม
อืม อืมห้าศูนย์ห้าศูนย์ครับนะกวน
ห้าศูนย์สามศูนย์
ตรงตรงๆเลย
อืม
ห้าศูนย์นะผู้ชมไปเอาไปเบิ่งเลขเสาที่นี่
ไปเบิ่งเด็กเสาสารหลังเก่าท่านผู้ชม
อืม ไป
ไป
ใช้ขาบเอาน้ำท้ายกัน นี่นะผู้ชมห้าศูนย์นะว่าที่เลขเสาตัวใดบอกเด้อ
นี่ครับท่านผู้ชม
นี่ห้าศูนย์
เลขเสาสารหลังเก่าครับ เนี่ยมาปึ๊บก็เห็นเลยท่านผู้ชมเอ้ย
นี่ ตัวนี้แหม่ท่านผู้ชมแหม่เบิ่ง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 
นี่ครับนี่หกหนึ่งเจ็ดเอ้าถ้าแม่นงวดที่แล้วสิบ่จังแท้นี่น้องอามนี่
อืม
หกหนึ่งเจ็ดครับนี่
ไปอีหยังนะก่อน
หกหนึ่งเจ็ดนี่
ใส่
หกหนึ่งเจ็ด
แต่ว่าเห็นแล้ว ตอนตอนห้องนางวายอ่ะ คือเห็นแล้วมั้งหันพี่ดีเด้คือเห็นแล้ว
มึงเอาท่านผู้ชม ชัดๆเลยครับ เอาน้องอามมาเบิ่ง
ไปครับ มาผู้ชม
ไป นี่แหละครับท่านผู้ชมปู่หอคำครับ
อืม เห็นคล้ายๆเป็นหกหนึ่งเจ็ดนี่ไหม
บ่ได้มาหาปู่ก็โดนคักอีหลีเด้อท่านผู้ชม
คือถ่ายระยะไกลแล้วก็เดี๋ยวจะนี่ให้ดู เนี่ยมุเจ้าเห็นแบบไหน
อืม
พอเพิ่งดีพ่ออืม
เอาพอต้องลอยไปทางไหน
ปีของเราจะไปอยู่หลังพี่พอเบิ่งอะไรมีมีเลขว่ามัน
อ๋อ เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เอาเบิ่งเลขผนังเด้อ อืม
เดี๋ยวโค้งไปหาพอต้องรอจักหน่อยก่อนครับ
เลขตรงนั้นดูเป็นสองเป็นสองตัวนี้ก็เคย
อ๋อ
ตัวนี้เคยเห็นเป็นสองเป็นห้าห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าห้าสอง
ตัวนี้นี่เก้าก็ได้เกตก็ได้นี่
อันนี้จะเป็นห้าใหญ่ นี่จะคอนมันจะเป็นห้าใหญ่เงี้ยมาเงี้ย
ตัวว่าตัวนี้ห้า
ถ้าไม่สองก็เจ็ดตัวนี้ห้าใช่ไหมท่านผู้ชม
ตัวนี้ห้า
อืมใช่ไหมอ่าผมดอกไฟ
อันนี้คือสายตาพ่อเด้ตัวนี้เก้าก็ได้เกตก็ได้ตัวนี้ห้าแต่ว่าอันนี้นี่คันมันเรียกสามตัวนี่คันเทพ่อตีนี่ตี
ดอก วันนี้เคยมีเลยท่านผู้ชม
ศูนย์ศูนย์
ใส่
ศูนย์หกเจ็ด
ใส่
เลขผนังแล้ว เห็นบ่คันบ่เก้ากับเจ็ดนี่นี่ล่างๆนี่
อืม ท่านผู้ชมเบิ่งออกบ่
เพราะว่าอัน
เบิ่งมึงท่านผู้ชม แต่ว่าพอเราทวงเลขก็บ่ค่อยชัดปานใดคือปูฤาษีกันเหล็ก17น่ะก็เลข
หา
อืม
คือเฮา
ยักษ์ใหญ่เส้นเล็กนิดเดียวเองออก17เต็มๆอ่ะ
อืม
อันนี้ก็เห็นล่างๆกันครับนี่
มาเบิ่งบนเบิ่งซื่อเด้
ที่พ่อเราบอกว่าบ่เก้ากับเจ็ด
อืม
จิตใจเฮาขอเพิ่นแหมให้เฮาเห็นจังซี่
แต่ว่าบางนี้เป็นเลขห้า
อืม
นี่แล้วว่าเป็นเลขห้าห้าเก้าห้าเจ็ด
อันนั้นละหาเออเออหาเก้า
นี่ตัวนี้น่าจะเป็นเลขศูนย์แล้วพ่อนี่
ศูนย์
ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ห้าเก้านี่
เอาก็เห็นจังซั่นเนาะ
เห็นจังสี่เนาะพ่อเราเห็นเลขเราเห็นล่างๆเนาะครับ แต่ว่าแม่นของเราได้พ่อต้องรอ
อืม
แต่เราได้เห็นได้ท่วงนะครับ
ไป
ไปนะครับ
ท่านผู้ชมไป โอเคครับ
ไปเอากลับ
ครับท่านผู้ชม
เพิ่นให้แล้วล่ะ
อืม
ปูแล้วหายแล้ว
เราเดือนโชคแล้ว
ปูหอค่ำแล้วหายแล้วครับ
ไปย่างกันพ่อครับกับสารเจ้าปู่ของคำท่านผู้ชมท่านผู้ชมมาโอเคครับน่าจะพอละ
ไป น้องอาม
ผมจำนี่ตัว
ก็ มาบอกลาปูกันเนาะ
โอ้ปลื้มใจเนาะไอ้คักเนาะไอ้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเพิ่นนี่เนาะ
ดีใจย่างครับ
โอ้การันตี ผมเอาโตเขาแรกเลยพอต้องแซบนะ
เอียงกว่า
ผมบอก FC ว่ากดถ้าก๋วยเตี๋ยวพอว่าแซบ FC มาซิมน่ะเสียวผมไปปูยีปูย่ำอหย่างผมก็ย่อมผมกล้ารับประกันขนาดนั้นว่าก๋วยเตี๋ยวพอต้องรอแล้วแซบอีหลี
โอ้ อืม
กล้าเอาโตเขาแรกขนาดนั้นน่ะ
ปาดเอาตัวเขาเรียกที่บ่หมดบ่นะคนเอ้ย
โอ้ยอย่าถ่ายกันคืออะไรเถอะไปท่านผู้ชม เดี๋ยวมาล่าปูกันท่านผู้ชม
โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ กับอ่าศาลเจ้าปู่หอคำนะครับ ซึ่งดูเลขทูบเลข CMC แล้วก็เลขตามจุดต่างๆนะครับท่านผู้ชมนะ แต่ครั้งท่านผู้ชมนี้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้
ครับ
วิจารณญาณในการรับชมเหมือนเดิมตามเช่นเคยนะครับ ผมนะ โอเคนะครับ ก็ได้ฟังหลักการแล้วซึ่งได้รับประกันแล้วว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอร่อยนะครับ ก็ถ้าไม่อร่อยนี่ก็จะยอมปูยี่ปูยำอะไรก็ได้นะเออก็จะ
สงสัยขึ้นบ่ท่านแล้วท่านผู้ชม ต้องปล่อยเลยตามเลยล่ะ
เอา
ผมพลาดแล้วล่ะโอ๊ยบ่แม่น
แสดงธรรมะแล้วบ่
เอาผ่านแล้วปะ
บ่พลาดบ่พลาด ผมการันตีก็ว่าแซ่บแน่นอนครับ
อืมเอออ้าวขอคำคมหนึ่งคำครับผม
ชีวิตมีขึ้นมีลงท่านผู้ชม ชีวิตมีขึ้นมีลงแล้วก็
อะไรอ่ะ
เวลาขึ้นก็ให้รักษาไว้ เวลาลงก็อย่าเสียใจอิหยังล่ะบัดนี้ โอ้จำมาอยู่แต่ว่าลืม
ชีวิต ช่องคนบอกว่าอะไรไหมชีวิตมีขึ้นมีลง
เป็นของธรรมดา
พวกเราจะไม่มีวันปงเรื่องเลขแน่นอน นะครับผมนะ
แต่ว่าถ้ามีเวลาสิบอกนิทานเรื่องหนึ่งให้ฟังอยู่
ว่า
แต่ว่ามันโดนเด้
ท่านผู้ชมบนต้องฟังไปเอา
อืมไปเดี๋ยวก็มาฟังคลิปหน้ากัน
เออ เอาสิไป ชีวิตมีขึ้นมีลง
แม่
ทีมงานพวกเราเนี่ย แล้ว FC เนี่ยจะไม่มีวันปงใช่ไหมเรื่องเลขใช่ไหมเออ โอเค เอา สู่ไปน้ำกัน
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อขอคนละหนึ่งไลค์เด้อน้องอาม
รวยไปด้วยกันเดี๋ยวไปด้วยกันฮะ
ขอคนละหนึ่งไลค์เด้อครับท่านผู้ชม
ครับผม
ขอคนละหนึ่งไลค์ครับ
ใครเข้ามาดูคลิปนี้กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ทางช่องพลด้วยนะครับผมนะ
ครับ ท่านผู้ชมจะมีโชคอย่างแน่นอน
ครับผม
ครับ
โอเคครับผมเอาเอาแค่นี้แหละกับสารเจ้าปู่หอคำโบนัวกันหัวมวนแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครอยากมาการันตีกับช่อง PSD มาซิมก๋วยเตี๋ยวโดยตรงเลยเด้อเพิ่นสิได้หูว่าจริงๆนี่นี่วันไป
บอกไปแล้วก็ปวดหัวเลยไป
ใครดูคลิปนี้ไม่มีจนเป็นคนฉลาดต่อ
โอ้
อ่า
ต่อ
เอาพูดแบบนี้
คนดูคลิปนี้ไม่มีจนเป็นคนฉลาด
เราไม่ใช่คนขี้ขาดก็พอแล้วแหละพ่อ เอาเอาแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ
อ่ะ ครับครับสวัสดี
สวัสดีจ้า
ผมโชคดีครับเพลงๆรวย
ครับผม
โชคดีทุกท่าน
ต่อมุกไม่ทันเลยนะครับนะ